สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน พบพ้อกันอีกครั้งเนาะพี่น้อง มื้อนี้สินำเสนอพี่น้อง เครื่องสีข้าวเนาะ สาระน่าฮู้ให้แก่นักเกษตรกรรมพวกเฮาทั้งหลายเนาะ หรือว่าโรงสีครอบครัว โตนี้จะมาอยู่ในเครื่องบดเครื่องหยังอยู่นำกันเลยเนาะ โตนี้ออกมา เดี๋ยวเฮาสิมาสาธิตแล้วก็สีข้าวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ในการที่ว่าเบิ่งโฮงสีโตนี้ แต่ว่าก็ไฮเทคพี่น้อง ของจีนเนาะ โตนี้เนาะ ให้แก่ไผที่คิดอยากเลี้ยงหมูหรือว่าเลี้ยงงัวเนาะ แทนเสบียงอาหาร หรือว่าสีในครอบครัวสามสี่ นี่ก็ถือว่าครบเนาะ พี่น้อง เฮาสิมานำเสนอเบิ่งโครงฮ่างมันก่อนเนาะ รุ่นนี้ แต่เอาแต่ลุ่มขึ้นมาเทิงเนาะพี่น้อง โตนี้สิเป็นไดเด้อ นี่นะได นี่เขาสิเอิ้นไดสองแฮงเนาะ ฮอบ 2800 เนาะ ฮอบ ถือว่าฮอบไว นี่โตนี้แล้วก็มันก็สิมีโบเล่พี่น้อง โบเล่ไอ้โตใหญ่ แล้วก็มีร่องน้อยเนาะ โตใหญ่นี่สิมาทดฮอบ ทดฮอบเป็นโตน้อยเนาะ สิเฮ็ดให้โตนี้ไว หัวสีโตนี้สิไวเนาะ โตหัวปั่นเนาะ มันก็สิทบจากโบเล่ใหญ่ขึ้นสู่โบเล่น้อยเนาะ แล้วก็สิมีโตร่องน้อย แล้วก็สิมาโตใหญ่เนาะ ถือว่าโตใหญ่ <laughs> นี่สิเฮ็ดให้แฮงเนาะ ต้นกำเนิดของพลังงาน ขึ้นมานี่เนาะ <coughs> ขึ้นมานี่สิมีเต้าเนาะพี่น้อง เต้าโตนี้ จุดนี้สิเป็นหัวสีเนาะ หัวสี เดี๋ยวสิไขให้เบิ่งต่างหากเนาะว่าเครื่องสีมันเป็นแนวใดเนาะ มีเครื่องสีแล้วก็มีโตนี้ปรับข้าวขาวเนาะ โตนี้ ถือว่าหมุนนี่ข้าวก็สินานออก แล้วก็เฮ็ดให้มันฝุ่นอยู่หั่น มันก็สิเฮ็ดให้ขาวเนาะ โตนี้เฮาปรับออกได้ แล้วก็เฮาคันมายออกหลาย มันก็สิเป็นข้าวกกออก หรือว่าเป็นข้าวกากเนาะ แล้วก็สิมีโตนี้เนาะ โตนี้รุ่น โตนี้อยากไฮเทคหน่อยนึงเนาะ โตนี้โตปรับ เฮาสิบด แล้วก็มีโตสีเนาะ เบิ่งโตนี้ เบิ่งอันโตทางนี้มันเนาะ นี่มันสิหมุน มันสิแยกฮูลงเนาะ อันนี้มันนี่ เด้ สิมีแยกไปแยกมา แล้วก็สิมีโตปล่อยข้าวลงเนาะ ปล่อยหลายปล่อยน้อย เพราะว่าเวลาเฮาหมุนก็สิออก แล้วก็มันสิมีโตนี้เนาะ สิเฮ็ดให้โตนี้เนี่ยเป็นแยกเนาะ แยกลงเต้านี้ โตนี้ลงเต้าไอ้เต้าบด สมมุติเฮาอยากบดเนาะ โตนี้แล้วมันมาข้างนี้แล้วมันเป็นโตสีเนาะ ลงมานี้ แล้วก็ฝุ่น แล้วก็สิออกมานี่เนาะ แล้วก็โตนี้ก็เป็นออกฮำออกมา ฮำแล้วมาเข้าโตบดเนาะ โตนี้ออกเป็นโตบด โตนี้ออกเป็นโตบดแล้วก็ออกมาเป็นฮำเลยโตนี้เนาะ แต่ว่าในโตนี้มันสิออกมาสิมันจะแก่หน่อยนึงเนาะ ฮำเนาะ เพราะว่าโตนี้มันสิบ่มีขัดข้าวขาวเลยพี่น้อง มันออก เพราะว่ามันเป็นกระทะเหล็กเลย มันสิบ่มีคือโฮงสีใหญ่เขาเนาะ แต่เม็ดข้าวนี่สิใหญ่ เม็ดข้าวสิใหญ่ เพราะว่ามันสิบ่ได้อันขัดข้าวขาวเด้ มันเม็ดได้หลาย ได้หลายกว่าโฮงสีใหญ่โตนี้ เดี๋ยวสิพี่น้องไปพาไปเบิ่งตอนขั้นตอนตอนสีมันเนาะ กินไฟ 220 คือบ้านเฮานี่แหละ เสียบปลั๊กนี่ธรรมดานี่เนาะ ດຽວເຮົາຊິລອງສີໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ແລ້ວກໍຊິເບິ່ງຜົນງານມັນ ໄປແບບໃດ. ໂຕນີ້ເປັນອັນນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕນີ້ເປັນສາຍຮຳອອກເນາະ ມັນຊິເປັນແພເດີ ຈະໃຊ້ກະສອບບໍ່ໄດ້ເດີ ໂຕນີ້ຕ້ອງເປັນແພ ເພາະວ່າມັນຊິມີອາກາດອອກນຳເນາະ ກໍຊິເປັນຮຳ ກໍຊິຄ້າງຢູ່ໃນແພໂຕນີ້. ແລ້ວຊິມາເບິ່ງໂຕເຄິ່ງມັນເນາະ ດຽວຊິມ້າງເຄິ່ງໃຫ້ໝູ່ຄູ່ເບິ່ງນຳ. ອາໄຫຼ່ມັນນະ ໂຕນີ້ຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນໂຕນີ້ ເພາະວ່າເຮົາສີໄດ້ປະມານ 30-40 ສອບນີ້ຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນເຄິ່ງຂອງຈີນເນາະ. ລາຄາເຄິ່ງນີ້ກໍຊິບໍ່ແພງດອກ ປະມານຢູ່ 25,000 ເນາະ ຊິມີ 25,000 ກໍປະມານເງິນບາດກໍຊິປະມານຢູ່ 25,000 ກໍປະມານ 80 ບາດນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ທີ່ມັນມີລຸ້ນແພງລຸ້ນດີເນາະ ກໍຊິຢູ່ໃນ 50,000 ຫຼື 60,000 ນີ້ແຫຼະ ປະມານ 180-90 ບາດເນາະ. ຕອນນັ້ນຊິທົນກວ່າ ລື່ນກັນ. ຈະເບິ່ງເຄິ່ງມັນນະພີ່ນ້ອງ. ເດ້ໆໆ ມາແລ້ວເນາະ ເດ້ ມັນຊິເປັນໜ້າຕາແນວນີ້ບາດນີ້. ນີ້ ໂຕນີ້ເປັນເຄິ່ງເນາະ ເຮົາຖອດອອກໄດ້ ເດ້ ມີປ່ຽນນະພີ່ນ້ອງ. ເດ້ໆ ເປັນຫວ່າງນີ້ເນາະ ແກນ ຄືແກນໂຕນີ້ຊິປິ່ນເຮັດໃຫ້ເຂົ້າບົດອອກເນາະ ມັນເຂົ້າໃກ້ເນາະ. ເດ້ໆ ໂຕນີ້ເປັນພຸນເຂົ້າເນາະ ໝູນຢູ່ຕະຫຼອດ ແກນໝົດນີ້ເນາະ ໝູນຢູ່ຕະຫຼອດເລີຍ. ໝໍ້ເຄິ່ງໂຕນີ້ ໂຕນີ້ເປັນຮຳອອກເລີຍເດ້ນີ້ ຮຳເຂົ້າປາຍອັນອອກໂຕນີ້ເນາະ ເປັນເຄິ່ງ ຖືວ່າຊຸບເຂົ້າໄປນີ້ເນາະ ມັນຊິເປັນອັນນີ້ນີ້ ເດ້ໆ ເດ້ ມັນເຂົ້າໄປ ຊິເຂົ້າໄປນີ້ເນາະ. ດຽວຊິລອງສຽບໄຟເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ມັນຊິດັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມັນຊິໝູນແນວໃດເນາະ ໄປເບິ່ງກັນ. ມັນຊິໝູນຢ່າງດຽວເລີຍ. ມັນປິ່ນ ປິ່ນແລ້ວຂວັດເຂົ້າຂວັດໄປ <laughs> ຂວັດເຂົ້າຂວັດໄປຂວັດມາ ແລ້ວເຂົ້າກໍຊິອອກເນາະ ແລ້ວກໍອັນນີ້ກໍຊິອອກນີ້ເດ້. ຊິປະກອບຂຶ້ນໄວ້ເນາະ ປະກອບຂຶ້ນໄວ້ນີ້ ກຶບເຂົ້າມານີ້ ນີ້ ແລ້ວກໍອັນຄຳກໍຊິລົງຕະລຸ່ມຫັ້ນແຫຼະນີ້ ລົງຕົວພື້ນຈັກມືດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ໄດ້ ຮຳກໍຊິລົງຫັ້ນເນາະ. ເດ້ ຈະໄປເບິ່ງເວລາສີນຳກັນພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ເຂົ້າມັນຊິງາມລົງງາມເນາະ ໄປເບິ່ງຫຼັງຈາກປະກອບ. ສັດສ່ວນມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິສາມສອບນະພີ່ນ້ອງນີ້ ສາມສອບເນາະ ໃນການປະສົມເຮັດຮຳເນາະ ແຕ່ວ່າຮຳນີ້ບໍ່ໃຫ້ແກ່ ເຮົາຊິເຮັດໃຫ້ແບບບໍ່ໃຫ້ແກ່ເນາະ ສັດສ່ວນໄດ້ສາມສອບເນາະ. ໄປເບິ່ງກັນເລີຍວິທີສີພີ່ນ້ອງ. ອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາຊິສີຕ່າວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິອອກສີຕ່າວເນາະ ເພາະວ່າເຂົ້າມັນຊິມີອັນນາຫຍ້າເນາະ ເຂົ້ານາ ນາຫວ່ານ ສຽງດັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແຕ່ວ່າກໍມັນກໍຂາວງາມ ເມັດໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ສວຍເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ດຽວຊິຕ່າວຮອບໜຶ່ງເນາະ ເບິ່ງສີຂອງມັນເນາະ ເຜົາເນາະ ໃສ່ ຕົວນີ້ບໍ່ກິນໄຟຫຼາຍເດ້ ກິນໄຟ 220 ໄຟບ້ານເຮົານີ້ ແຕ່ວ່າລາຄານີ້ກໍບໍ່ແພງເນາະ ລາຄາເລີ່ມຕົ້ນ ແຕ່ວ່າມັນມີຫຼາຍຍີ່ຫໍ້ເນາະ ບາງລຸ້ນກໍລາຄາເລີ່ມຕັ້ງແຕ່ 6,000 ຂຶ້ນໄປເນາະ 6,000 ບາດຂຶ້ນໄປເນາະ ມີ 6,000 8,000 9,000 10,000 12,000 20,000 ກໍມີເນາະ ຂອງ ແຕ່ວ່າເຂົານຳໃຊ້ກັນມາ ແຕ່ວ່າລູກຫຼິ້ນມັນຊິຫຼາຍເນາະ ບາງອັນກໍຊິຂາວ ມີແນວຮ້ອນໃນຫຍອກໃນຫຍ້າໄປກໍວ່າກັນໄປເນາະ. ແຕ່ເຮົາໃຊ້ລຸ້ນນີ້ຖືວ່າລາຄາລຸ້ນກໍຊິບໍ່ແພງປານໃດ ແຕ່ວ່າເຮົານຳໃຊ້ ແຕ່ວ່າເຂົ້າກໍທຳມະດາພີ່ນ້ອງ ກໍຂາວແດ່ ເຮົາໄປຂັດອີກບາດໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ ແຕ່ຊ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄເນາະ. ທີນີ້ມັນຊິອອກຮ້ອນເປັນໜ້າຫຍ້າແລ້ວ ດຳເປັນໜ້າຫຍ້າເນາະ ດຽວເບິ່ງວ່າມັນ ຕອນເຮົາຕ່າວມັນຊິເປັນແນວໃດເນາະ. ນີ້ເອົາ ແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແຫຼະ ສອບໜຶ່ງໃນນີ້ເນາະ ເບິ່ງ <coughs> ມາບໍ່ໄດ້ເຂົ້າສານຊ່ຳນີ້ລະສອບໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ກໍຮຳພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຖິ້ມແກບເລີຍ ເປັນຮຳເບິດພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງນຳກັນ ສີຕົວນີ້ມັນຄຸ້ມຄ່າເນາະ. ນີ້ສອບໜຶ່ງ ຮຳກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະ. ກະຖ້າເປັນງົວນີ້ກໍຖືວ່າບໍ່ມີບັນຫາເນາະ ງົວກິນ ແຕ່ໝູນີ້ກໍຕ້ອງເຮົາໄດ້ໄປສົມໄອ້ອັນນະ ເຂົ້ານຳເນາະ ເນາະ ລາຍຕາເນາະ ຈະເປັນແກບ ແກບຮຳປົນກັນອອກມາເນາະ ເປັນຮຳ ຮຳແກ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຖິ້ມຮຳເດ້. ແຕ່ວ່າງົວນີ້ບໍ່ຕີເນາະ ງົວນີ້ຄືຊິກິນໄດ້ນະ ອອກມາເປັນຮຳເລີຍ ບໍ່ໄດ້ມີແກບເນາະ. ໝົດເຂົ້າໂຕນີ້ໃນສອບໜຶ່ງເນາະ ເຂົ້າສານໃນສອບໜຶ່ງ ເຂົ້າເປືອກເຮົາໃນ 35 ໂລນີ້ ຊິໄດ້ເຂົ້າສານຢູ່ 18 ກິໂລປາຍເນາະ ເກືອບຮອດ 19 ເພາະວ່າເຮົາຍັງຊິໄດ້ຕ່າວບາດໜຶ່ງເນາະ. ໄລຍະການສີກໍຊິຢູ່ປະມານຢູ່ 20 ນາທີຕໍ່ສອບ ໃນການສີເນາະ 20 ນາທີເຮົາໄດ້ສອບໜຶ່ງ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເຮົາສີໄດ້ສາມສອບເນາະ. ໄລຍະຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ສົມມຸດວ່າເຮົາຢາກສີກິນເນາະ ໄລຍະສາມສອບນີ້ກໍໃຊ້ເວລາຊົ່ວໂມງດຽວເທົ່ານັ້ນເນາະ. ຕົວນີ້ເນາະ ເຄື່ອງນີ້ນະ ນີ້ເຮົາຊິສີສາມສອບນີ້ ຈັ່ງມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຕອນມັນອອກມາສາມສອບເນາະ. ສອບສຸດທ້າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສອບທີສາມແລ້ວ ສອບທີສາມແລ້ວເນາະ. ຄືສອບທີສາມນີ້ເຮົາຊິບໍ່ເອົາເຂົ້າສານເດ້ເນາະ. ສອບທີສາມນີ້ເຮົາຊິບົດເຂົ້າສານໃສ່ກັບຮຳນີ້ໄປເລີຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຢາກເຮັດໃຫ້ຮຳອ່ອນເນາະ. ປົກກະຕິຖ້າມັນເປັນເກືອງົວນີ້ ເຮົາຊິໃສ່ເອົາແຕ່ຮຳເລີຍກໍໄດ້ເນາະ. ແຕ່ນີ້ເຮົາຊິເກືອໝູເນາະ ເຮົາເຮັດໃຫ້ໝູນີ້ມັນກະຊິ <coughs> ເຮົາຊິສອບທີສາມນີ້ ເຮົາຊິບົດເຂົ້າສານເລີຍ. ດຽວຈັກໜ້ອຍເນາະ ແລ້ວສອບທີສາມເຮົາກໍຈຶ່ງຊິໄປເລີຍ. ນ້ອງໂຄໂຄ່ເພິ່ນເຮັດຢູ່. ສະບາຍດີໄດ້ໄໝ? ນ້ອງໂຄໂຄ່ໄປທຳງານພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ຫຼັງຈາກສີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິບົດເຂົ້າສານໃນສອບສຸດທ້າຍເນາະ. ເດ້ ເອົາຂຶ້ນໃສ່ເລີຍ. ເດ້ໆ ໂອ້ໂຫ ບົດນະ ມາບິດຕົວນີ້ເນາະ ກັກບົດ ເຮົາຊິບິດ ປຶບ ນີ້ໆ ບິດນີ້ເນາະ ມັນຊິເຂົ້າຮູບົດເລີຍບາດນີ້. ຕັກຂຶ້ນໄປເບິ່ງ ເຂົ້າສານສອບສຸດທ້າຍບໍ່ເອົາເນາະ ບົດຕົວນີ້ໃຫ້ໝູກິນ ມັນກໍຊິເລີຍໃຫ້ອ່ອນເນາະ. ຖອກກັນໃສ່ກ່ອນກໍໄດ້ ໃສ່ອັນເຂົ້າກ່ອນ ໃສ່ເຂົ້າໃຫ້ມັນເຕັມຊະກ່ອນ ຈັ່ງບໍ່ຍາກ. ໃສ່ເຂົ້າເຕັມ ໃສ່ເຂົ້າເຕັມເນາະ. ເປີດນີ້ແຫຼະ ປັກໄຟທີ່ເຮົານີ້ ແລ້ວກໍສຽບໂລດເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກເນາະ. ມັນຊິໄປຕົວບົດໄດ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍຊິບໍ່ອອກມາປານໃດດອກອັນນີ້ນະ ຕົວນ້ອຍເນາະ ໄປຕົວບົດພີ່ນ້ອງ. ກໍມາປັບເອົາຕົວນີ້ເນາະ ປ່ອຍເຂົ້າລົງເນາະ. ບໍ່ໄດ້ປ່ອຍບໍ່ແຮງເດີ ເພາະມັນເປັນເຂົ້າສານ ມັນຊິລົງໄວ. ເດ້ ໄປຕົວບົດແລ້ວເນາະ. ບໍ່ ຕົວນັ້ນບໍ່ເອົາແລ້ວ ເອົາເມືອ ເອົາຂຶ້ນໄວ້ ເອົາຂຶ້ນໄວ້ເລີຍ ໄປໄວ້ຫຼັງບ້ານເລີຍຕົວນັ້ນເນາະ. ພໍ່ເພິ່ນເອົາໄປໄວ້ຫຼັງບ້ານເນາະ ຕົວນັ້ນເຮົາເອົາ ມັນຊິປຸ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍຊິອອກມາຕົວນີ້ບາດນີ້. ນີ້ມັນຊິອອກ ເອົາບົດ ສຽງຫຼັກໄຫຼເດີ ເດ້ໆ ອອກມາເລີຍເນາະ. ລົມມັນຊິເຂົ້າປາຍແລ້ວບາດນີ້. ນີ້ມັນບົດເຂົ້າສານລົງໄປເລີຍ ເອົາຕົ້ມໃຫ້ຫຳອ່ອນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາໃສ່ເຂົ້າສານລົງໄປ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງບົດ ຕົວນີ້ເປັນອັນເຂົ້າສານເນາະ ເຮົາບົດປົນໃສ່ກັບຮຳເນາະ ໃຫ້ມັນອ່ອນເດ້ ປະເທດໃຫ້ຮຳອ່ອນເນາະ. ບົດມັນອອກໃນນີ້ ນີ້ແລ້ວ ສັດສ່ວນເນາະ ເຮົາເອົາເຂົ້າສານແຕ່ສອງສອບ ສອບສຸດທ້າຍເຮົາປ່ອຍເລີຍນະ. ເບິ່ງເນາະ ມັນຈະສີຂາວຈັ້ວນີ້ນະ. ເອົາ ບົດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຫຼັງຈາກນີ້ກໍຊິໄດ້ປະສົມເນາະ ປະສົມມັນເຂົ້າກັນ ໃຫ້ມັນເປັນຮຳອ່ອນເດ້. ສ່ວນອອກມາຂ້າງນີ້ ເຮົາບົດເຂົ້າສານໃສ່ນະ ມັນອ່ອນ ເພື່ອໃຫ້ໝູເດ້ຕົວນີ້ ຖ້າໃຫ້ງົວນີ້ບໍ່ບົດກໍໄດ້ເນາະ ສີເລີຍ. ສ່ວນກໍຊິໄດ້ຮຳປະມານ 60 ປາຍໂລພຸ້ນບໍ່ຈັກ ປະມານ 70 ໂລນະ. ມັນກໍໄດ້ 35 ກັບ 35 70 75 ໂລເນາະ ສັດສ່ວນຕົວນີ້ເນາະ ຖືວ່າຄຸ້ມຄ່າການປະສົມຮຳເນາະ. ທ່ານໃດທີ່ຄິດຢາກລ້ຽງງົວລ້ຽງໝູກໍໂຕນີ້ເລີຍເນາະ ແນະນຳໝູ່ຄູ່ຊື້ໂຕນີ້ມາໄວ້ໃນຄອບຄົວນຳ ບໍ່ແພງ ໜ້າຈະປະມານ 6-7,000 ບາດເນາະ.
มาฮอดนี่พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้เนาะเด้อ ไผเห็นคลิปนี้ก็ได้ จั่งสิพ้อกันคลิปใหม่เนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เท่านี้เนาะ ขอขอบใจหลายๆ พี่น้อง